昨日の世界は夢と消え、明日は
ミニオンが出撃しました。
闇となるだろう。なすべきことなれば、後悔などなし。混沌こそ世界の意志。感情を手なずけ。世界は炎を欲しているのだ。ほとばしる怒りよ。我が闇は光でさえも引き裂く。こうして我は闇となった。我が剣、我が力。
ファーストクラス。敵を倒しました。
戦いこそ我が宿命。感情を手なずけ。混沌を選ぶ。何のためらいがあろう。我は風に舞う炎よ。
ミッドレーンのタワーが攻撃されています。
感情を手なずけ。
味方が倒されました。敵を倒しました。敵を倒しました。
我は風に舞う炎よ。すべての剣にその主がいる。ほとばしる怒りよ。混沌こそ世界の意志。
味方が倒されました。
手なずけ。
ボットレーンのタワーが攻撃されています。
世界の意志。
味方が倒されました。
怒りを見せてみろ。感情を手なずけ。
ボットレーンのタワーが攻撃されています。
混沌こそ世界の意志。感情を手なずけ。挑むことのみが真の話。
敵を倒しました。
แล้วเลนล่างมันไปไหนวะเนี่ย เลนล่างมันหายไป
移動中です。
คาตาแม่ง ไม่อยู่เลนตัวเอง
なすべきことなれば
เออต้องเอารองเท้าก่อน
後悔などなし。
หาย
キリングスプリー。
戦いこそ我が宿命。
敵のキリングスプリー。
ตายว่ะ เข้าดิ เข้าดิ เออ มึงต้องเข้าตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่ที่มันดันมาแล้ว ไม่ทันแล้วถอย
我は風に
ได้ปะเฮ้ยสวย
敵を倒しました。
แล้วก็ตายไปป่า มันเป็นตัวที่น่ารำคาญอะไอ เซเซตอะมันเป็นตัวที่น่ารำคาญนะ
我は
ฝั่งนู้นเซตก็เล่นไม่เป็นนะ
光を
แต่คือแบบ
挑むことのみが真の
จังหวะที่มันเข้ามันเข้าได้อยู่ ดูจากสเต็ปการเล่นเขาก็ไม่ได้เล่นเป็นนะ เขาไม่เน้นต่อนะ เน้นแบบเราประมาทเข้าไปนะ เดี๋ยวเราจะเอาเท้า เอ่อ
我は嵐。
เดี๋ยวเราต้องออกสัญญามานะ เอาสัญญามานะ
感情を手なずけ。
ボットレーンのタワーが攻撃されています。
เอาไม่ได้นะ
敵を倒しました。
เพราะเราจะมีอันติ เพราะฉะนั้นไม่เสี่ยงดีกว่า
光を見せてみろ。
เดี๋ยวเราขึ้นของตีไวอันแรกได้เสร็จปุ๊บเราจะออกสัญญาทันทีนะครับนะ สัญญาก็คือไอตัวตัวทองอะนะครับ นั่นแหละออกอันนั้นเลย
敵を倒しました。
敵を倒しました。味方が倒されました。敵のランページ。シャットダウン。
戦いこそ
อุ้ยเชี่ย
敵のダブル。敵のアンストッパブル。
ไม่เอาเขาก็ไม่เอาเหมือนกัน
シャットダウン。
ほとばしる怒りよ。
เนี่ยเห็นปะ
敵のドミネート。
ตัวมันแค่รอเราประมาทเฉยๆเว้ย ของมันได้แล้วชิ้นแรกเรายังไม่ได้ของชิ้นแรกนะเราค่อนข้างที่จะสู้มันยากนะ damage มันมากกว่าด้วยแล้วอีกอย่างเรามีแค่ตีไวเราไม่มี damage นะครับ damage ของเราก็จะมีแค่กายภาพธรรมดาแล้วก็ เป็น critical ที่เรามีมานะครับนะ critical มันจะเสริม damage เข้าไปนิดหนึ่งนะครับ
なすべきことなれ後悔などなし。
เออยาสุโอะ critical ตอนนี้มันไม่ได้รุนแรงเท่าแต่ก่อนแล้วนะครับ มันก็ต้องแบบค่อยๆเล่นค่อยๆไปไปนะตัวยาสุโอะเนี่ย
敵を倒しました。
เราขึ้นนี้เสร็จเราก็
挑むことのみが真の変化をもたらす。
ขึ้นรองเท้า ซอนย่าเลยนะครับเป็นรองเท้าเกาะ ตามด้วยนี่นะครับ นี่นะ ขึ้นแบบนี้ไปเลยนะครับผมว่าแม่ง ขึ้นตอน
ドラゴンを攻撃。
ตอนต้นเกมดีกว่านะครับทำให้ ฝั่งนู้นเลือกเล่นด้วยนะว่าจะเข้าเข้าใครนะครับเข้าฝั่งไหนนะ
世界は炎を欲しているの。
ミッドレーンのタワーが攻撃されています。
混沌こそ世界の意志。感情を手なずけ。
最初のタワーが破壊されました。味方チームがドラゴンを倒しました。
なすべき後悔などなし。
เน้นป้อมไหม
敵のゴッドライク。
すべての剣にその主がいる。戦いこそ我が主。
โอเค เซตอยู่ ตรงนู้นนะครับ
トップレーンのタワーが攻撃されています。
我は嵐。
味方チームがリフトヘラルドを倒しました。
คือคาตาค่อนข้างที่จะปล่อยเลนล่างอยู่คนเดียวมากเกินไปนะครับมันจะทำให้แบบว่าเราเสีย
ボットレーンのタワーが攻撃されています。
風に舞う炎。
ป้อมได้ง่ายนะ
我は光を狩る。
キリングスプリー。
ほとばしる怒りよ。混沌こそ世界の意志。
ミッドレーンのタワーが攻撃されています。
ถูกแม่งก็ตีไวนะแม่ง damage แม่งเยอะอะ
こうして我は
ดูดิของแม่งได้สองอย่างแล้วอะ
闇とな
ฆ่าเจ็ดตัวคิดดูดิ ไอ้เหี้ย ข้างล่างเราก็บวกกันอย่างเดียวเลยถอยถอยถอยไม่ต้องไปสู้แม่ง
味方が倒されました。
สู้ไม่ได้ครับ
敵のタワーを破壊しました。
感情を手なずけ。
สู้ไม่ได้มันยังมีอันติอยู่มันเวลสิบแล้วอะ เราก็ไปไหนไม่ได้ด้วยนะเราอะ ถ้าเราไปทีเดียวได้ป้อมเราแหกแน่นอนครับ หนึ่งพันหกเอเคโคตรแพงเลยสัตว์เอ้ย
世界は炎を欲しているの。
เซตหาย โอเคเซตมันมันหิวคิวไปแล้วนะ
だが闇は
ตอนนี้
光でさえも引き裂く。
敵のレジェンダリー
แล้วก็เอาป้อมไป
シャットダウン。
ไม่รู้เอาทันหรือเปล่าเหี้ยแม่งมี ตัวซ้อนเยอะชิบหายเลยทีมมันเนี่ย
戦いこそ我が宿命。
วอร์ดไว้ก่อน ทีมซ้อนมันเยอะเว้ย พอเล่นเลนล่างเลนบนเราอ่ะพอบนแตกแล้วจริงๆไม่ต้องไปแช่นะครับ นะใน ในความจริงนะคือเลนบนอย่าอย่าพยายามแช่เลนนะครับแช่เลนมันจะทำให้ ทำให้เราเสียแบบว่าการร่วมมือของทีมนะครับ
敵を倒しました。倒されました。
นะมันจะทำให้ เลนมันเสียนะครับ การการแช่บนนานๆนะ สวย เรียบร้อยโดนลากไปกินนะครับตาย
倒されました。
ดูดิเนี่ย ตีตีธรรมดาตีเซตไม่เข้าเลยเห็นไหม damage มันไม่พอ
挑むことのみが真の変化。
เขาเล่นเกาะด้วย damage เลยไม่มีนะครับ ขนาดเวทยังไม่เข้าเลยคิดดูดิมันไม่ใช่ตัวถึกนั่นแหละ
こうして我は闇と
โอ้ คาตาเราฆ่าไปสามตัวตายสอง ทีมนู้นเซตนี่เวลนำโด่งเลยนะโอ้โหทีมแม่งสิบเอ็ดสองตัวนะ ทีมเรามีตัวเดียว
我は風に舞う炎。
ยังไงฝั่งนู้นก็ต้องกันกลางครับพอมันได้ป้อมไปแล้วสองป้อมนี่
我が剣が光を切り裂く。
敵のレジェンド。敵を倒しました。味方が倒されました。シャットダウン。味方が倒されました。
โอเค เก็บสามตัวครับ
敵を倒しました。
เฮ้ย
トップレーンのタワーが攻撃されています。
เชี่ยป้อมยิงผม โอเคเรา shutdown มาได้เนาะถือว่าดี
敵のタワーを破壊しました。
世界は炎を欲しているのだ。
นะครับนะ ได้มาเยอะอยู่อะ แต่มันก็เก็บเพื่อนเราไปเยอะอยู่เหมือนกัน
トップレーンのタワーが攻撃されています。
โอเคเราเสียป้อมบนไปนะครับเราได้ของละ
敵のタワーを破壊しました。
戦いこそ我が宿命。
ก็ออกตามปกติเลยนะครับนี่ตามนี้เลย รองเท้านี่เซตที่มันจัดเซตที่จัดมาของที่หนึ่งของเซิร์ฟนะครับที่เขาจัดมารองเท้าที่เป็นรองเท้าบูทธรรมดานะครับ ที่เขาออกอย่างนั้นเพราะว่าให้เปลี่ยนรองเท้าตามสถานการณ์นะ
光でさえも
จากความคิดของผมนะมันก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ
手なずけ。
แต่จากสถานการณ์แล้วเราก็ออกเป็นรองเท้าเกาะแล้วก็รองเท้า แล้วขึ้นซอนย่าไปเลยนะครับ
ほとばしる
ที่ไม่ถึง
我が
มันมีตัวล่องหนนะมันมีตัวที่แบบ น่ารำคาญเยอะ
挑むことのみが
味方チームがドラゴンを倒しました。キリングスプリー、ダブルキル、ランページ。
อ่าโอเคตอนนี้ score kill
ボットレーンのタワーが攻撃。
เราค่อนข้าง
こうして我は闇となる。
アンストッパブル。
โอเค ก็ไม่ได้เท่าไหร่นะ
こそ世界の意志。ほとばしる怒りよ。
โอเคครับเราสามารถขึ้นได้นะครับนะ โอเค เรายกได้เราก็สามารถฆ่าได้นะครับตอนนี้
敵のタワーを破壊しました。
โอเคเราจบป้อมได้นะครับถอยได้ถอยนะ เอาเดี๋ยวฝั่งนู้นมาเติมขึ้นเรื่อยๆเวลามาเติมทีมนู้นมีการเติมขึ้นเรื่อยๆมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เราเสียเปรียบนะครับ ถอยออกมาดิ
味方が倒されました。
เอา
混沌こそ世界の意志。挑むことのみが真の変化をもたらす。
โดน ถอยเลย ฝั่งนู้นมันเติมได้เรื่อยๆนะครับแล้วแล้วมันมีตัวหนูผีด้วยนะมันล่องหนได้นะครับ มันสามารถดูแมปได้
敵のタワーを破壊しました。
ชิบหายแล้วตาย มันไม่เข้าผมวะ เพื่อนมันไม่ ulti ใส่ผมอะ
敵のダブルキル。味方が倒されました。攻撃されています。タワーが破壊されました。
มันไม่ยอม ulti ใส่ผม ถ้าเขา ulti ใส่ผมอะผมรอดไปแล้ว มันน่าเสือก ulti ใส่ตัวที่เลือดน้อยกว่านะครับ เขาคิดไม่ได้หรือไงวะ
タワーが破壊されました。
เสียป้อมทีเดียวแล้วสองป้อมเลยเมียเหรอ ตามทำไม carry มันน่ะ ฝั่งนู้นเขาวกก็ได้นี่ไง มันเป็นพื้นที่ของเขาไง เห็นปะไปตายฟรีครับ เรียบร้อยไม่รอด
味方が倒されました。
โดนบทไป ตอนนี้ของเรา เอ่อ ตังเรานำเซตไปแล้วนะครับ
我が剣、
ทีมเรามีคนออกคนหนึ่งเหรอวะ
我が誓い。
อ๋อ ไอ ไอคาตานะ คาตาแม่งออกไปแม่งเป็นบอท วอร์ดซะเลย
我は
โอ้ยเชี่ยตีผิด
光を変え。
เนี่ย ถ้ามันวิ่งอย่างเงี้ย คาตา ถ้าคาตามันเป็นบอทอะ มันวิ่งอย่างเงี้ย คือโอกาสแพ้เยอะมากเลย
味方が倒されました。敵を倒しました。敵を倒しました。
なすべきことなれば。
敵を倒しました。敵のキリングスプリー。敵のランページ。敵を倒しました。シャットダウン。
ทีมจะเล่นค่อนข้างลำบากเนาะ เราเล่นได้คนเดียวมันก็ทีมมันมันก็สู้ไม่ได้นะครับ ต้องมีความร่วมมือของทีมด้วยนะ เชนอะเล่นดีนะ แต่ว่าเชนมันค่อนข้างที่แบบเข้าไปเข้าไปตายง่ายหน่อย มันไม่อึดอะเชนมันไม่อึดนะครับนะ เป็นตัว fighter ที่แบบว่า เออ ควรออกที่แบบเลือดหนาๆไปเลยนะ เลือดล้วนๆเลย เวลา ulti ลงมาช่วยเพื่อนเงี้ย เลือดเพื่อนมันจะได้เยอะนะครับ เพื่อนจะได้เกาะเยอะนะ เซตมันยังไงมันก็เอาทีมเราได้อยู่นะครับ
戦いこそ我が
มันมีตัดเลือดนะ ดูดิ เราต้องรีบไปช่วยนะครับ แล้วตอนนี้เรายังพึ่ง carry ไม่ค่อยได้นะ เพื่อนโคตรยื้อเลยตอนนี้ <coughs> เดี๋ยว item ชิ้นต่อไปเราจะออกเป็นเกราะนะครับ
こうして我は。
敵を倒しました。敵を倒しました。
โอเค
移動中です。
我が剣、我が誓い。
เฮ้ย ชิบหายละ
味方が倒されました。
我が闇は光でさえも引き裂く。ほばしる怒り。
敵のダブルキル。力尽きました。
โอ้ยเหี้ย
味方が倒されました。敵を倒しました。倒されました。
เมื่อกี้ถ้าเราพุ่งพุ่งกลับไปด้านหลังทันนะ แล้วเรายกได้นะ โอ้โห รอดไปแล้วนะเนี่ย จริงๆ จริงจังเลย เราเหมือนเกาะเราไม่พอนะ ถ้าเราได้เลือดเพิ่มเหรอ เกาะจะเกาะกันเวท ต้านเวท ต้านคี มันมีคีสองตัว ออกนี่มาแล้วกัน ใช่ป่ะ แครี่มันเป็นคีนะ นี่คีครับ แล้วก็คีครับ โอเค เอ่อ ไอเทมที่ชิ้นต่อไปที่ผมจะออกนะ เป็นชิ้นนี้นะครับ ที่ เนี่ย โอเมนเนี่ย โอเมนอ่ะ มันจะเป็นไอเทมที่ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเป็นอะไรที่ดีมาก สำหรับเอาไว้แก้พวกระยะไกลนะ
我は風に舞う炎よ。
เออ กำลังไปเพื่อน ถอยถอยถอย โอ้โห จะเอาอีกเหรอ เฮ้ย มีเพื่อนดัก มีเพื่อนดัก
味方が倒されました。
世界は炎を欲しているの。
เนี่ย แล้วคาตามันแยกไปเล่นคนเดียวนะครับ ตายไปห่าเลย
こそ世界の意志。飛ばしる怒りよ。挑むことのみが真の変化をもたらす。
危険。
ผมว่าแม่งเอาแน่นอนเลย ต่อให้ไม่มีเซตมันก็เอาได้นะครับ เพราะแครี่มันโหด
我が剣が光を切り裂く。
เนี่ยมันดักด้วยจริงด้วย
我は風に舞う炎。
味方が倒されました。敵を倒しました。
ตัวละวะ สโลว์ชิบหาย
味方が倒されました。敵のダブルキル。敵のキリング。
ไม่ได้ว่ะ สู้มันไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย สู้มันไม่ได้แล้ว
敵のランページ。
คือเกม แอล แอล มันเป็นเกมที่มีข้อเสียอย่างหนึ่งตรงที่ว่า มันวอร์ดบางวอร์ดอะ มันไม่สามารถมองเห็นตัวล่องหนได้เข้าใจปะถ้าไม่เข้ามาในระยะทั้งๆที่มันมีระยะบอกนะ
敵チームがエルダードラゴンを倒しました。
ระยะความกว้างของการมองเห็นบอกนะ แต่ว่าฮีโร่บางตัวคือมันจะหายอย่างสมบูรณ์ เข้าใจคำว่าหายตัวแบบสมบูรณ์ปะ ก็คือมันหายไปเลยจากแมปเลยนะครับ เราไม่สามารถที่จะหามันเจอได้ ไม่ว่าเราจะปักวอร์ดหรือว่าอะไรก็ตามมันจะหายไปเลยนะครับนะ เออ มันเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใน พี ซี อ่ะมันจะมี item ชิ้นหนึ่งที่มันสามารถ มองเห็นวอร์ดมองเห็นตัวที่มันล่องหนได้นะครับ เหมือนกับว่าไอวอร์ดเนี่ยไอวอร์ดสีแดงเนี่ยมีไว้เพื่อ มีมีมีไว้เพื่อแก้ไอ้นี่อย่างเดียวครับแก้วอร์ดแก้วอร์ดสีเหลืองอย่างเดียวนะครับ
戦いこそ我が宿命。
มีไว้แค่นั้นประโยชน์นะ ที่เหลือก็
我は
ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ
光を狩る。
ไอ item ชิ้นนี้มันไว้สแกนใช่ปะล่ะสแกนวงสแกนวอร์ดสแกนหายตัวนะครับแต่มันไม่ได้สแกนแบบ
チームがバロンナッシャーを倒しました。
real time นะมันจะเป็นแบบว่าภาพติดตานะ
ほとばしる怒りよ。我は
敵のアンストッパブル。
混沌こそ世界の意志。
味方が倒されます。敵のダブル。
โอ้มันมีมังกรด้วย
敵のダブルタワーが攻撃されています。敵のゴッドライ
โอ้ยอมแพ้เถอะสู้ไม่ได้แล้ว
味方が倒されました。エース。タワーが破壊されました。
เล่นยังไงก็สู้ไม่ได้ครับ
インヒビタータワーが攻撃されています。
ขนาดเซตเขาไม่เก่งนะเซตฝั่งนู้นเล่นไม่เก่งนะแต่ว่าดู
タワーが破壊されました。
carry เอาดิดู เอ ดี ซี ดิ เอ ดี ซี สองตัว เป็นอะไรที่แบบ น่าหงุดหงิดมากมีตัวตีไกลทั้งสามตัวสองตัวสามตัวเออ สู้ไม่ได้อยู่แล้วครับยังไงก็แพ้ ช่วงนี้ผมค่อนข้างที่แบบไม่ได้อัดเกมเพราะว่าช่วงนี้หงุดหงิดบ่อยนะครับแล้วอีกอย่างตอนนี้ผมก็หมอไปไปหาหมอมาเนาะแล้วหมอบอกว่าผมเป็นไมเกรนสะสมนะครับพยายามอย่าเครียดนะเออแล้วผมเป็นคนที่ทำอะไรแล้วผมจริงจังไงนอกจากเรื่องงาน เรื่องงานแล้วผมก็จะมีแบบ เครียดเรื่องที่บ้านบ้างเครียดเรื่องแบบว่าซับบ้างอะไรพวกนี้นะครับเลยไม่ได้เล่นเกมนะผมเป็นโรคเครียดสะสมนะครับนะผมก็เลยไม่ค่อยได้อัดนะเวลาผมเล่นนะผมพยายามที่แบบ ไม่จริงจังนะผมจะไม่หัวร้อนแต่ ด้วยด้วยความที่เราเล่นเกมมาตลอดนะ นะครึ่งชีวิตนะผมอายุยี่สิบเจ็ดนะครับก็เล่นเกมมาตลอดเล่นเกมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบอินกับเกมมาในแต่ละเกมนะ โดยเฉพาะเวลาจะเจอผู้เล่นที่มันแบบว่า เขาเรียกว่าแม่งโง่อะเออใช้คำว่าแม่งโง่เลยดีกว่านะครับที่แบบอยู่ๆก็เดินไปแบบโง่ๆนะครับนะ ตายแบบจะแจกก็ แจกอย่างเดียวเลยนะครับจะด่าก็ด่าอย่างเดียวด่าพ่อล่อแม่เลยนะเหมือนเราไปฆ่าพ่อแม่มันตายอะไรอย่างนั้นนะครับมันก็จะมีพวกนี้นะครับ อืม มันก็จะเจอบ่อยนะทุกครั้งที่ผมเล่นเกมอ่ะผมก็จะเจอบ่อยนะบางทีแบบว่าอยู่ๆพี่แกเขาจังหวะเราบอกให้ถอยพี่แกเขาเข้าอย่างเงี้ยเออไง สมองสับสนใช่ไหมเออสมองสับสนแบบ ทำให้เกมแพ้นะครับแล้วเวลาเราเล่นแพ้แพ้เรื่อยๆใช่ปะมันก็จะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดหัวร้อนเออมันก็จะเป็น มันมันก็เกิดอารมณ์ความเครียดละ มันก็เกิดความเครียดละเครียดที่เราแพ้บ่อยอะไรพวกนี้ ทั้งๆที่เราอ่ะเล่นเต็มที่แล้วนะ เล่นสุดความสามารถเล่นเต็มที่ละ แต่ฝั่งนู้นฝั่งเราก็สามารถทำให้เราแพ้ได้นะครับนะ บางทีเราก็จะเจอพวก player เก่าที่มาสมัครใหม่แล้วก็มาเล่นกับผู้เล่นใหม่นะครับนะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบโกง เออ มันมันมีเยอะนะครับ มีเยอะในสังคมเกมนะครับ ค่อนข้างเยอะ เลยช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยจะอัดเกมสักเท่าไหร่นะครับนะ ถ้า ช่วงนี้ผมไม่ค่อยลงบ่อยก็ไม่แปลกใจนะครับ ก็ใครฟังแล้วดูจนจบนะ ผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับนะ เออ ขอบคุณจริงๆนะที่ดูจนจบนะ แต่ถ้าใครดูไม่จบแม่งก็ไม่รู้หรอก ก็ไม่มีใครรู้หรอกนะครับว่า เออ ที่ผมไม่ลงเป็นเพราะอะไรหรือว่าผมขี้เกียจลงไม่ใช่นะครับ ด้วยที่ผมเป็นอย่างเงี้ย เออ ผมเป็นไมเกรนสะสมอ่ะ มันก็เลยทำให้ผมไม่ได้เล่นนะครับนะ เออ มันมีเรื่องเครียดเยอะแยะนะครับ ทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่อง เรื่องนู่นเรื่องนี่ เออ มันมีเยอะ มันรุมเร้านะครับ มันสะสมมาหลายเดือนแล้ว มันสะสมมาหลายเดือนแล้วนะครับ อืม มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบสะสมนะครับ เออ นะ ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็ใครดูจนจบก็ขอบคุณด้วยนะครับนะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะ ถ้าใครดูจนจบนะ แต่ก็ไม่มีใครคอมเมนต์หรอกครับ ไม่มีใครดูคลิปผมจนจบหรอกนะ คลิปมันค่อนข้างน่าเบื่อ เออ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายจ้า